อี พี ยี่สิบสอง หนังสือเรื่อง ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ คลื่นเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน โดย มาจิดะ โซโนโกะ บทนำ คลื่นเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต น้ำทะเลสะท้อนแสงสีฟ้าเข้ม ราวกับผืนผ้าใบของจักรวาล วาฬตัวหนึ่งว่ายผ่านกระแสน้ำที่เย็นจัด ส่งเสียงร้องด้วยความถี่ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ เสียงที่ไม่มีวาฬตัวใดในโลกใบนี้สามารถได้ยิน เสียงของมันเดินทางไปไกลนับพันกิโลเมตร แต่สุดท้ายก็จมหายไปในความเงียบ วาฬตัวนั้นไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่มีใครตอบ มันไม่รู้ว่าความถี่ของตัวเองแตกต่าง หรือว่ามันเกิดมาเพื่ออยู่ลำพัง เพียงแต่มันยังคงร้อง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะนั่นคือ วิธีเดียวที่มันรู้จัก การร้องเพื่อบอกว่า ฉันยังอยู่ เสียงนั้นอาจไม่มีใครได้ยิน แต่มันยังคงสั่นสะเทือนอยู่ในน้ำ ในเกลียวคลื่น ในความมืดใต้ท้องทะเล เป็นเสียงแห่งการมีอยู่ที่อ่อนโยนและดื้อดึงที่สุด มนุษย์เองก็ไม่ต่างจากวาฬตัวนั้น เราทุกคนต่างมี คลื่นเสียง ของตัวเอง เสียงของหัวใจที่พยายามจะสื่อสารกับโลก เสียงของความรัก ความกลัว ความฝัน และความเจ็บปวด ที่อยากให้ใครบางคนเข้าใจ แต่ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน และความเร่งรีบ เสียงเหล่านั้นมักถูกกลืนหายไป เหมือนหยดน้ำกลางทะเล เราโพสต์ เราพูด เราแสดงออก เราตะโกนในโลกออนไลน์ แต่กลับรู้สึกว่ายิ่งพูดก็ยิ่งเงียบ เราหัวเราะในที่ทำงาน แต่กลับเศร้าเมื่ออยู่ลำพัง เราใช้คำว่า ไม่เป็นไร เป็นเกราะกำบัง ทั้งที่ข้างในอยากให้ใครสักคน ถามต่ออีกหน่อยว่า จริงหรือ เสียงของเราล้วนสั่นสะเทือน ด้วยความถี่ที่ต่างกัน บางคนส่งเสียงในระดับต่ำ บางคนแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน และบางคนก็หยุดร้องไปแล้ว เพราะเชื่อว่าไม่มีใครจะฟัง แต่ในความเป็นจริงไม่มีเสียงไหน ไร้ค่าเลย เพราะแม้เสียงเล็กที่สุดก็ยังสะท้อนอยู่ในที่ใดที่หนึ่ง แม้ไม่มีใครได้ยิน แต่เสียงนั้นคือหลักฐานว่า หัวใจของเรายังเต้น ยังมีชีวิต ยังพยายามจะสื่อสารกับโลกใบนี้อยู่ หนังสือ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ คลื่นเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน คือเรื่องราวของคนที่อยู่ใน ความถี่เงียบ เหล่านั้น เรื่องของคนที่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว แต่ยังคงมอบความอ่อนโยนให้แก่โลก เรื่องของเสียงเล็กๆ ที่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน กล้าที่จะร้องออกมาอีกครั้ง เพราะในทุกหัวใจที่เงียบ ยังมีเสียงของความหวังซ่อนอยู่เสมอ และในทุกเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน อาจมีใครบางคนกำลังเงี่ยหูรอฟังอยู่โดยไม่รู้ตัว ตอนที่หนึ่ง เสียงที่ไม่มีใครได้ยิน โตเกียวในยามเช้า เหมือนกล่องดนตรีที่เล่นเพลงเดิมซ้ำไปมา ผู้คนก้าวเท้าอย่างเร่งรีบ โดยไม่มองหน้าใคร รถไฟแน่นขนาดจนแทบไม่มีช่องว่างให้หายใจ อากิยืนเบียดอยู่ในนั้น มือหนึ่งจับราว อีกมือถือโทรศัพท์ แต่สายตาเธอว่างเปล่า หน้าจอสะท้อนใบหน้าอ่อนล้า รอยยิ้มจางๆที่ไม่แน่ใจว่าเกิดจากความสุข หรือเพียงแค่มารยาทของสังคม เธอเป็นหญิงสาววัยสามสิบต้นๆ ทำงานฝ่ายการตลาดในบริษัทขนาดกลาง ตารางชีวิตของเธอเหมือนถูกขีดเส้นไว้ชัดเจน ตื่นตอนหกโมง ออกจากห้องเช่าตอนเจ็ดโมงครึ่ง ขึ้นรถไฟขบวนเดิม กินข้าวกลางวันกับเพื่อนร่วมงานคนเดิมๆ กลับถึงบ้านตอนค่ำแล้วนั่งมองเพดานอยู่นานก่อนจะหลับ ชีวิตเธอเหมือนบทซ้ำของละครที่ไม่รู้จบ ทุกวันมีเหตุการณ์เล็กๆที่เปลี่ยนแปลง แต่เนื้อเรื่องโดยรวมก็เหมือนเดิมเสมอ จนบางคืนเธออดถามตัวเองไม่ได้ว่า นี่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ หรือแค่ดำรงอยู่เฉยๆกันแน่ ในห้องเช่าเล็กๆที่เธออยู่คนเดียว เสียงนาฬิกาเดินยังดังเกินไป บนผนังมีภาพถ่ายเก่าๆ สมัยเรียนมหาวิทยาลัย เธอกับเพื่อนยิ้มกว้าง มีแสงแดดเต็มใบหน้า ในวันนั้น อากิเคยฝันอยากเป็นนักเขียน อยากถ่ายทอดเรื่องราวที่ทำให้ผู้คนรู้สึกอบอุ่น เหมือนตอนที่เธอได้อ่านหนังสือดีๆ แล้วหัวใจพองโต แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความฝันนั้นถูกวางทับด้วยความจริง เอกสารกองโตในที่ทำงาน รายงานยอดขาย และคำชมที่ผสมคำตำหนิจากหัวหน้า ทำให้เธอค่อยๆลืมไปว่า เคยมีความฝันอยู่จริง ทุกเย็นหลังเลิกงาน เธอจะเดินผ่านร้านกาแฟเล็กๆ ตรงหัวมุมถนน ภายในร้านมีต้นไม้สีน้ำตาลอมแดง และกลิ่นกาแฟคั่วหอมอ่อนๆ เธอมักมองผ่านกระจก เห็นนักศึกษาคู่หนึ่งนั่งหัวเราะ ขณะวาดรูปในสมุดสเก็ต ภาพนั้นทำให้หัวใจเธออุ่นขึ้น แต่ก็ปวดแปลบ มันเหมือนเตือนว่าเธอเองก็เคยมีช่วงเวลาที่เชื่อว่าชีวิตจะมีแสง เช่นกัน คืนฝนพรำวันหนึ่ง หลังทำงานล่วงเวลาจนเกือบสี่ทุ่ม อากิเดินกลับบ้านด้วยร่มใสที่น้ำฝนกระเซ็นจนพร่า ถนนเปียกสะท้อนแสงไฟนีออนของร้านสะดวกซื้อ เสียงฝนตกกระทบพื้น ราวกับจังหวะของหัวใจที่อ่อนแรง เธอรู้สึกเหมือนฝนกำลังพูดกับเธอ เสียงเบาๆที่ว่า เหนื่อยไหม เธอเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดสนิท ไม่มีดาว มีเพียงแสงจากไฟถนน ในความเงียบนั้น เธอได้ยินเสียงของตัวเอง ชัดเจนกว่าทุกครั้ง เสียงที่พูดว่า ฉันเหงาเหลือเกิน แต่ก็ไม่รู้จะพูดกับใคร ตอนนั้นเอง เธอเหลือบเห็นบางสิ่งตกอยู่ใต้ป้ายรถเมล์ ซองจดหมายสีน้ำตาลจืดๆ เปียกฝนเพียงเล็กน้อย เธอหยิบมันขึ้นมา ลังเลเล็กน้อย ก่อนจะเปิดดู ข้างในคือกระดาษแผ่นเดียว เขียนด้วยลายมือเรียบง่าย ไม่ประณีตแต่ซื่อตรง เหมือนคนที่เขียนอยากพูดจากใจจริงว่า ถึงใครบางคนที่รู้สึกเหมือนฉัน ถ้าคุณรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนอยู่ในความถี่ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ จงรู้ไว้ว่ามีใครอีกคนได้ยินคุณอยู่ แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม อากิอ่านซ้ำหลายรอบ น้ำตาเธอเอ่อโดยไม่รู้ตัว เธอไม่รู้ว่าใครเขียน ไม่รู้ว่ามันตกอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร แต่มันคือเสียงตอบกลับที่เธอเฝ้ารอมานาน เสียงที่พูดว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว เธอยืนอยู่ตรงนั้นนานมาก เสียงฝนยังคงตกแต่ในหัวใจเธอกลับได้ยินเสียงอื่นแผ่วเบา เสียงที่ไม่ใช่ของโลกภายนอก แต่เป็นเสียงที่ก้องจากข้างใน เสียงที่เริ่มบอกเธอว่า อาจจะยังมีใครบางคนบนโลกใบนี้อยู่ในความถี่เดียวกับเรา ในคืนนั้นเอง อากิกลับถึงห้องช้าเป็นพิเศษ เธอวางจดหมายนั้นไว้บนโต๊ะไม้ข้างเตียง แล้วมองมันอยู่นาน แสงไฟจากถนนลอดผ่านม่านบางๆเข้ามา ส่องกระดาษให้ดูอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด เธอไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่คืนนี้ เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เธอรู้สึกว่าหัวใจของเธอยังส่งเสียงได้ ตอนที่สอง เสียงสะท้อนในใจคน หลังจากวันที่อากิได้ยินเสียงเพลงของวาฬนั้น โลกของเธอเหมือนช้าลง เธอเริ่มฟังทุกอย่างอย่างตั้งใจขึ้น เสียงฝนตกกระทบหน้าต่าง เสียงรองเท้าของผู้คนบนถนน เสียงรถไฟที่แล่นผ่านในยามเช้า และแม้แต่เสียงหัวใจตัวเองที่เต้นอยู่เบาๆ แต่ในท่ามกลางเสียงมากมายเหล่านั้น เธอกลับรู้สึกว่า เสียงของมนุษย์กลับเงียบกว่าที่เคย ไม่มีใครพูดกับใครอย่างแท้จริงอีกต่อไป ทุกคนจมอยู่ในหน้าจอที่สะท้อนเพียงใบหน้าของตนเอง ไม่มีสายตาที่มองสบกัน ไม่มีถ้อยคำที่ออกจากใจจริง อากิเริ่มคิดว่า นี่หรือเปล่า ที่ทำให้โลกเหมือนมีคลื่นความถี่ที่ต่างกัน คนพูด แต่ไม่มีใครฟัง คนอยู่ใกล้กัน แต่กลับเหมือนอยู่คนละจักรวาล เธอเริ่มเขียนบันทึกเล่มเล็กๆทุกวันหลังเลิกงาน ไม่ใช่เพื่อให้ใครอ่าน แต่เพื่อให้ตัวเองได้ยินเสียงของตัวเองอีกครั้ง ในหน้ากระดาษนั้น เธอเขียนถึงความเหนื่อย ความสับสน ความโดดเดี่ยว และความฝันที่เคยหายไป เธอเขียนว่า วันนี้ฉันอยากจะร้องไห้ แต่ไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนเลย หรือ บางครั้งฉันก็อยากให้ใครสักคนเดินเข้ามา แล้วพูดแค่ว่า ไม่เป็นไรนะ การได้เขียนเหล่านั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังส่งคลื่นบางอย่างออกไปในอากาศ คลื่นที่อาจไม่มีใครรับได้ แต่ก็ยังอยากส่ง เธอเริ่มรู้ว่า บางครั้งการได้พูดออกมา ก็เพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีใครตอบกลับ ไม่นานนัก อากิเริ่มทำสิ่งหนึ่ง ที่ไม่มีใครเข้าใจ เธอเขียนจดหมายสั้นๆ แล้วนำไปวางไว้ตามที่ต่างๆในเมือง ใต้หมอนในรถไฟ ป้ายรถเมล์ ม้านั่งในสวนสาธารณะ หรือซ่อนอยู่ในหนังสือที่เธอยืมจากห้องสมุด ทุกจดหมายมีข้อความเรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง เช่น ถึงใครบางคนที่อาจกำลังเหนื่อยเหมือนฉัน โลกอาจไม่ได้ยินคุณ แต่ฉันได้ยินแล้วนะ หรืออีกฉบับที่เขียนว่า หากวันนี้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว อย่าลืมว่าในโลกนี้ยังมีคนอีกมาก ที่เข้าใจความรู้สึกนั้น แม้เราไม่เคยพบกัน แต่ฉันขอส่งความอบอุ่นเล็กๆไปให้ ไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีลายเซ็น ไม่มีช่องทางติดต่อกลับ แต่นั่นกลับทำให้ข้อความดูจริงใจและบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ไม่นานจดหมายไร้ชื่อเหล่านี้เริ่มถูกพูดถึงในโลกออนไลน์ มีคนถ่ายรูปและเขียนข้อความว่า ฉันเจอจดหมายนี้โดยบังเอิญ มันทำให้ฉันร้องไห้ อีกคนเขียนว่า ใครคือคนเขียนกันนะ ฉันอยากขอบคุณเขา แต่สำหรับอากิมันไม่สำคัญว่า ใครจะรู้ว่าเธอเป็นใคร สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ เธอรู้ว่าเสียงของเธอได้ส่งถึงใครบางคนจริงๆ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ภายหลังถูกเรียกว่า โครงการวาฬ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ โครงการของหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งที่เพียงอยากบอกว่า แม้โลกจะไม่ฟังคุณ แต่ฉันกำลังฟังอยู่ เสียงที่ไม่มีใครได้ยินของเธอ กำลังเริ่มสะท้อนกลับมาในหัวใจของใครอีกหลายคนอย่างแผ่วเบา แต่ทรงพลัง ตอนที่สาม คลื่นที่ส่งต่อกัน หลายสัปดาห์ผ่านไป จดหมายไร้ชื่อของอากิเริ่มแพร่กระจายออกไป ไกลเกินกว่าที่เธอคาดคิดไว้มาก เธอไม่รู้ว่าจดหมายแต่ละฉบับลอยไปถึงมือใครบ้าง บางฉบับอาจถูกเก็บไว้ในกระเป๋าเงิน บางฉบับอาจถูกส่งต่อให้เพื่อนรัก หรือบางฉบับอาจกลายเป็นเพียงเศษกระดาษเล็กๆที่ตกอยู่บนพื้น แต่ไม่ว่าจะอย่างไร คลื่นแห่งความรู้สึกที่เธอส่งออกไปนั้น กำลังค่อยๆเดินทางผ่านหัวใจของผู้คนอย่างเงียบงัน ในโลกออนไลน์ มีคนเริ่มตั้งแฮชแท็กว่า ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของเสียงที่ไม่ถูกได้ยิน แต่ยังคงส่งต่อ มีคนมากมายเขียนเล่าประสบการณ์ของตัวเองใต้แท็กนี้ บางคนเล่าว่าตัวเองเคยคิดจะยอมแพ้ในชีวิต แต่เจอจดหมายนั้นพอดี บางคนบอกว่ามันทำให้เขากล้าโทรหาพ่อแม่ที่ไม่ได้คุยกันมานาน และบางคนเพียงเขียนว่าฉันร้องไห้โดยไม่รู้ตัว ขอบคุณคนเขียนนัก อากิอ่านเรื่องเหล่านั้นทีละข้อความอย่างช้าๆ ทุกถ้อยคำเหมือนกระแสอุ่นๆ ที่ไหลย้อนกลับเข้ามาในใจเธอ เธอรู้ว่าแม้ไม่เคยเห็นหน้า แต่ทุกคนเหล่านั้นเชื่อมโยงกันด้วยบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่ต้องพูด ไม่ต้องอธิบาย เพียงรู้สึกถึงกันได้ วันหนึ่ง เธอได้รับอีเมลจากชายคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นเจ้าของร้านหนังสือเล็กๆ ในย่านชานเมือง เขาเล่าว่าเขาเจอจดหมายของเธอในหนังสือ และรู้สึกเหมือนถูกปลุกให้ตื่น จากความเฉยชาที่สะสมมานาน เขาเขียนมาขออนุญาตจัดนิทรรศการเล็กๆ ชื่อว่า เสียงที่ไม่มีใครได้ยิน โดยจะรวบรวมจดหมายจากผู้คนทั่วประเทศที่อยากส่งต่อความรู้สึกของตนเอง ให้คนแปลกหน้า อากิอ่านจดหมายนั้นซ้ำหลายรอบ ก่อนน้ำตาจะค่อยๆ เอ่อขึ้นมาอย่างเงียบๆ เธอไม่เคยคิดว่าความเงียบของเธอจะสร้างเสียงได้มากขนาดนี้ เสียงที่ไม่ได้เกิดจากการพูด แต่เกิดจากการเข้าใจ เมื่อถึงวันจัดนิทรรศการ เธอเดินเข้าไปในร้านหนังสือเล็กๆนั้น โดยไม่เปิดเผยตัว ภายในร้านมีบอร์ดขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยจดหมายหลากสี บางฉบับมีรอยน้ำตา บางฉบับมีรอยยิ้มของคนอ่าน ทุกฉบับมีหัวใจของใครบางคนซ่อนอยู่ในนั้น เธอยืนมองจดหมายหนึ่งซึ่งเขียนว่า ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้ว่าความอ่อนแอก็เป็นส่วนหนึ่งของการมีชีวิต ฉันไม่ต้องแข็งแกร่งตลอดเวลาอีกต่อไปแล้ว เธอหลับตาสูดลมหายใจลึกแล้วรู้สึกได้ถึงเสียงบางอย่างในใจ ไม่ใช่เสียงของวาฬ ไม่ใช่เสียงของคลื่นทะเล แต่คือเสียงของความเชื่อมโยง เสียงที่บอกว่าความโดดเดี่ยวไม่ใช่จุดจบของมนุษย์ หากแต่เป็นสะพานที่พาเราไปพบหัวใจของกันและกัน อากิยิ้มเบาๆในแสงแดดยามบ่าย เสียงของเธอที่ครั้งหนึ่งไม่มีใครได้ยิน บัดนี้กลายเป็นคลื่นที่เดินทางต่อไป ผ่านมือ ผ่านหัวใจ และผ่านความเงียบของใครอีกหลายคนอย่างอ่อนโยน ตอนที่สี่ การฟัง หลายเดือนหลังจากนิทรรศการ เสียงที่ไม่มีใครได้ยิน ผ่านไป อากิกลับมาใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนเดิม แต่บางสิ่งในใจเธอได้เปลี่ยนไปตลอดกาล ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา เธอจะเดินไปเปิดหน้าต่าง ฟังเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ เสียงนกร้อง เสียงรถที่แล่นผ่านถนน เธอเริ่ม ฟัง โลกด้วยหัวใจ ไม่ใช่เพียงแค่ได้ยิน วันหนึ่ง ในกล่องจดหมายหน้าห้อง มีซองจดหมายสีครีมใบหนึ่งวางอยู่ ไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีที่อยู่ข้างหลัง แต่ตัวอักษรเรียบง่ายบนหน้าซองเขียนว่า ถึงเธอ ผู้ส่งเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน เมื่อเปิดออกมาข้างในมีเพียงกระดาษแผ่นเล็กที่เขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า ฉันเคยคิดจะจบชีวิต แต่จดหมายของคุณทำให้ฉันหยุดคิดได้สักพัก ขอบคุณที่ส่งเสียงของคุณออกมา มันอาจเบาแต่ฉันได้ยินมันชัดเจนมาก อากิอ่านจดหมายนั้นอยู่หลายรอบ ก่อนที่น้ำตาจะค่อยๆ ไหลออกมาอย่างเงียบงัน เธอไม่รู้ว่าคนเขียนเป็นใคร ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน หรือยังมีชีวิตอยู่ไหม แต่เพียงการได้รู้ว่า เสียงของเธอไปถึงใครบางคนจริงๆ มันทำให้ทุกสิ่งที่เธอเคยรู้สึกว่างเปล่า กลับเต็มขึ้นมา เธอเริ่มเข้าใจในสิ่งที่เธอไม่เคยเข้าใจมาก่อน ในโลกที่ผู้คนต่างเร่งพูด แข่งกันแสดงความคิด แข่งกันให้เสียงของตัวเองดังที่สุด บางครั้ง การฟัง ต่างหาก ที่เป็นการกระทำอันทรงพลังที่สุด เพราะการฟังคือการยอมรับการมีอยู่ของอีกคนหนึ่งอย่างเงียบๆ คือการบอกว่าฉันอยู่ตรงนี้และฉันได้ยินเธอ โดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว อากิเริ่มเขียนจดหมายตอบกลับ แม้เธอไม่รู้ว่าจะส่งไปที่ไหน เธอเขียนว่า ถึงคนที่ได้ยินเสียงของฉัน ขอบคุณที่ฟัง เสียงของคุณก็สำคัญไม่แพ้กัน และไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน อย่าลืมว่าโลกใบนี้ยังมีคนฟังคุณอยู่ เธอพับจดหมายใส่ซอง และวางไว้บนโต๊ะริมหน้าต่าง ปล่อยให้ลมพัดมันปลิว ตกลงไปข้างถนนเบื้องล่าง บางทีอาจไม่มีใครเก็บมันขึ้นมา บางทีอาจมีใครบางคนหยิบไปโดยบังเอิญ แต่เธอไม่สนใจอีกต่อไป เพราะเธอรู้แล้วว่า เสียงทุกเสียงที่ออกจากหัวใจ ไม่มีวันสูญหายไปจริงๆ คืนนั้น เธอนั่งฟังเสียงคลื่นจากเครื่องเล่นเก่าที่เธอชอบ เสียงคลื่นซัดฝั่ง เสียงลม เสียงเงียบๆ ที่เคยฟังเหมือนไม่มีอะไร แต่ครั้งนี้เธอได้ยินบางอย่างแตกต่างออกไป เสียงของชีวิตที่กำลังเคลื่อนไหวอย่างเงียบงาม เสียงที่บอกกับเธอว่าแม้เสียงของเราอาจเบา แต่ก็มีค่าพอที่จะเปลี่ยนโลกของใครสักคนได้ ในที่สุด อากิก็เข้าใจว่า เสียงที่แท้จริงของเธอไม่ใช่เสียงที่ดังที่สุด แต่คือเสียงที่ฟังผู้อื่นด้วยหัวใจต่างหาก เสียงที่แผ่วเบาแต่ชัดเจนที่สุดในโลกใบนี้ ตอนที่ ห้า การได้ยินในความเงียบ หลายปีผ่านไป หลังจากที่โครงการวาฬ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์เริ่มต้นขึ้น ความเงียบที่เคยเป็นเพียงเสียงส่วนตัวของอากิกลับกลายเป็นคลื่นเล็กๆ ที่เดินทางไกลเกินกว่าที่เธอคิด ทุกจดหมายที่เธอเขียน วางไว้ตามร้านกาแฟ ใต้รถเมล์ หรือซ่อนอยู่ในหนังสือ กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนทำเช่นเดียวกัน บางคนเริ่มเขียนจดหมายให้ตัวเอง บางคนส่งต่อจดหมายให้เพื่อน โดยไม่ระบุชื่อ และบางคนสร้างเพจออนไลน์เพื่อแชร์ ข้อความปลอบโยนแก่คนแปลกหน้า ในเมืองใหญ่ที่ผู้คนเร่งรีบ และเสียงรบกวนเต็มไปหมด เสียงเล็กๆเหล่านี้ กลับทำให้หัวใจคนได้หยุดฟัง อากิสังเกตว่าผู้คนเริ่มเงียบลงเล็กน้อย ขณะนั่งจิบกาแฟในร้าน มองออกไปนอกหน้าต่าง บางคนยิ้มกับจดหมายที่พบโดยบังเอิญ บางคนหยุดฟังเสียงฝนที่ตกเบาๆ ในที่สุด ความเงียบเล็กๆเหล่านี้ทำให้เกิดความรู้สึกเชื่อมโยง แม้จะเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆ อากิเองก็ไม่ได้เปลี่ยนโลกทั้งใบ แต่เธอได้เปลี่ยน ความถี่ของตัวเอง จากความโดดเดี่ยว และความเงียบที่เคยหนักอึ้ง กลายเป็นความเข้าใจ และความอ่อนโยนต่อชีวิต เธอเริ่มฟังผู้คนรอบตัว ด้วยใจที่เปิดกว้างมากขึ้น เธอให้เวลาเพื่อนร่วมงานมากขึ้น ฟังเสียงเด็กที่หัวเราะตามสวนสาธารณะ ฟังเสียงฝน ฟังเสียงลม และแม้แต่ฟังเสียงหัวใจตัวเอง บางคืน อากิจะนั่งอยู่หน้าต่าง มองไฟจากตึกสูงที่สะท้อนบนผิวน้ำ เธอได้ยินเสียงของโลก ไม่ใช่เสียงของความวุ่นวายหรือความเร่งรีบ แต่เป็นเสียงของชีวิตที่ยังคงเดินไปข้างหน้า เสียงของความหวัง เสียงของหัวใจคนที่พยายามเข้าใจซึ่งกันและกัน และในความเงียบนี้เอง อากิรู้สึกถึงความจริงที่สุดในชีวิตว่า แม้เสียงของเราจะเบา แม้ไม่มีใครได้ยินโดยตรง เสียงเหล่านั้นยังสามารถสร้างคลื่นสะท้อนในหัวใจคนอื่น และความเงียบที่เข้าใจก็เป็นภาษาที่ทุกคนฟังได้ อากิยิ้มบางๆรู้สึกอบอุ่นในใจ เธอไม่จำเป็นต้องตะโกน เพียงส่งเสียงของตัวเองออกไป และฟังความเงียบตอบกลับ นั่นก็เพียงพอที่จะทำให้โลกของเธอ และโลกของคนอื่น อบอุ่นขึ้นได้อย่างไม่รู้ตัว บทสรุปเสียงที่แท้จริงของหัวใจ วาฬ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์อาจยังคงว่ายอยู่กลางมหาสมุทรกว้างใหญ่ ส่งเสียงร้องที่ไม่มีใครได้ยิน แต่คลื่นเสียงนั้นไม่ได้สูญเปล่า เพราะแม้จะไม่มีใครตอบกลับ แต่ทุกครั้งที่มันร้อง คือการยืนยันการมีอยู่ของตัวเอง คือการบอกกับโลก ฉันยังอยู่ ฉันยังมีชีวิตอยู่ อากิเองก็เป็นเหมือนวาฬตัวนั้น เธอส่งเสียงออกไปด้วยจดหมายเล็กๆ ด้วยข้อความอ่อนโยน แม้ไม่รู้ว่าใครจะอ่าน หรือมีใครฟังได้บ้าง แต่เธอก็ยังคงส่ง เพราะการได้ส่งเสียงเป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจของเธอยังเต้น และทุกเสียงที่ถูกส่งออกไป แม้จะเบา ก็เริ่มสะท้อนกลับมาบ้าง ในรอยยิ้ม ในน้ำตา ในความอบอุ่นเล็กๆ ที่ใครบางคนได้รับ โลกนี้เต็มไปด้วยผู้คนที่ร้องเงียบ เต็มไปด้วยความโดดเดี่ยว แม้จะอยู่ท่ามกลางฝูงชน แต่หนังสือ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ คลื่นเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน สอนเราว่าเสียงของหัวใจเราไม่มีวันไร้ค่า ทุกความพยายามที่จะสื่อสาร คือสิ่งที่ทำให้เราเชื่อมต่อกัน แม้จะต่างคลื่น ต่างความถี่ ต่างเส้นทางชีวิต และเมื่อใดที่เรากล้าที่จะส่งเสียงออกไปอีกครั้ง ไม่ว่ามันจะเล็กแค่ไหน หรือไม่มีใครได้ยินในตอนนั้น ยังมีใครบางคนที่รับรู้ รับฟัง และเข้าใจอยู่ นั่นคือความงดงามที่สุดของการมีชีวิตอยู่ ความงดงามที่ไม่จำเป็นต้องดัง หรือยิ่งใหญ่ แต่เป็นความจริงใจที่ส่งผ่านหัวใจของเราไปสู่หัวใจของผู้อื่น สุดท้าย วาฬ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ยังคงว่ายอยู่ อากิยังคงส่งจดหมาย และเราทุกคนยังคงมีเสียงของตัวเอง เพียงเรากล้าที่จะส่งมันออกไป โลกใบนี้ก็ยังมีความอบอุ่นและเชื่อมโยงอยู่ เสียงที่แท้จริงของหัวใจ คือเสียงที่ไม่มีใครมองข้าม แม้เพียงเสี้ยววินาที และนั่นคือความงดงามที่สุดของชีวิต ชอบการสรุปหนังสือแบบนี้ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดในคลิปถัดไป ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้ครับ แล้วเรามาสรุปหนังสือดีๆไปด้วยกัน Inspiration Channel ขอบคุณครับ